กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนวันนี้อยู่ทงอยู่ทาคือเก่าพี่น้อง วันนี้เที่ยวบ้านทุ่งพาพี่น้องมาก ไล่ดางปลาซิวเด้อครับผม อยู่หน้าอยู่สวนครับ อยู่น้ำคุบ น่ะตองกำลัง กางดางไปครับผมอนูกำลังสิไล่ อีครับ เป็นน้องคาง คล้องนะครับน้องอันสาธารณะครับผม ปลาซิวแม่ไข่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามกันครับอนุกำลังไล่มาแล้วพี่น้อง ครับได้ยินเสียงอยู่ มาลุ้นกันเด้อพี่น้องว่าสิได้บ่ ต้องเป็นยังไงคือบ่ส่งเสียงเนี่ย เอาเอาเอา จัดเลยจัดเลย เอาตองกับน่ะนู่ไล่มาแล้วเด้อพี่น้องคุณ เอาไล่มาไล่มา ตอง เอารอลุ้นกันเด้อพี่น้อง เอาเจ้าจำเขาจำเขา
ก็จะขำตั้งหูเขาไม่บ่ ขำเลยทุนกลับมา
โอ้สีไล่อีกฝั่งหนึ่งเออเออเออคืออยู่คืออยู่เอาบานนี่
ตีกลับมา
ขึ้นโคกเลยบานนี่ขึ้นโคกฟังพุ่นลงพุ่นเลยบานนี่
ตีกลับบาด
อีกลับบานนี่เอา นี่ครับพี่น้องเด้อไล่ปลาซิว ไล่ดางปลาซิวครับ ปลาซิวมีแต่แม่ไข่เด้อครับนี่พี่น้อง ช่วงนี้ เพราะว่าเคยมาไล่เทียนึงแล้วครับผม เคยมาไล่เทียนึงแล้วปลาซิวมีแต่แม่ไข่พี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นกันครับรอติดตามผลงานครับผมเดี๋ยวต้องไล่มาไล่มา ทีละพี่น้องหากินแบบวิถีอีสานแบบบ้านๆเฮาเด้อพี่น้อง หาอยู่หากิน จังซี่ล่ะครับ บ้าน อยู่สารคามเด้อพี่น้องก็ ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่ครับเป็นหน้าลุ่มนะครับผม อยู่หน้าถ้ำ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องพุ่นน่ะต้องไล่มาแล้วบาดนี่ เอามารอรุ่นกันเด้อพี่น้อง ฝนกะลิ้น จักอี ไทยพี่น้องเบื้องใดซ้ำใดครับผม
มีปลาค่อด้วย
เอาจำเขาจำเขาเลี้ยงเขา กู้ด่างขึ้นมาแล้วครับ เลี้ยงได้ตัน
โอ้ได้หลาย
โอ้พี่น้อง เต็มด่างเลยครับผม ยังได้ เขาทาได้เนาะ
ได้เยอะได้เยอะ คักหลายมา มันจะปลาตัวยี่ๆวะ
ไข่ขนาดเลย
อืม สุดยอด
ไอ้ปลดบานนี่ ปลดให้พี่น้องเบื้องบานนี่
มึงแง่ฝุ่นมึงแง่ฝุ่น
ปาดพี่น้อง
โอ้โอ้ตายรถตกโคกลงกัน
ปาดเป็นตะอ่อนซ่อนว่าพี่น้อง ปลาซิวแม่ไข่ครับผม
เออ จะไปสู้ใครเลยบัด
ปาดไข่เต็มท้องเบิดสุดโตเลยครับพี่น้อง เอาปลดให้พี่น้องเบื้องบานนี่ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนเด้อเก็บป่าก่อนครับผม เบื้องรถพี่น้อง อุ้ยปลาซิว เต็มด่างอายะพี่น้อง
มุมมันมีสูง
เดี๋ยวปลดให้พี่น้องเบื้องเด้อ บานนี้
เอาล้นแล้วตันตันตันมาเก็บลูก นะ
ตันเก็บตัน
เดี๋ยวพ่อหามุมก่อน
ต้องถามมันเบิ่งเขาอหยังก่อน ปลาขับฟอง
เขย่าหล่นลงเพียบเพียบเลย
ให้เป็นเงี้ยแล้วพี่
ประทับใจบ่ ปลาซิวไหม
เก็บลูกเก็บ
ขอสายขับฟอง
เบิ่งดูพี่น้องปลาซิว แม่ไข่ ครับผม
เบิ่งปลาขับฟอง
โอ้ปลาของอะไร ของหน่อย
ปลาครับหอย
เก็บเก็บอยู่ข้างล่างลูกเก็บอยู่ข้างล่าง
สั่นเลยนะนู่
เดี๋ยวผมติดสั้นมัน
ฝนก็ตกมาครับพี่น้องถ่ายคลิปกัน เป็น บ่ได้เต็มที่เด้อพี่น้องเบิ่งฝน ลมก็อวยแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าฝนยังมีแกมอยู่ เขาก็สิเริ่มถอกแล้ว เขาสากบ่ทันได้แล้วอยู่อัน เขาหาลังคนก็สิเริ่มซอดแล้วครับผม
เอาตามเก็บเก็บเก็บลูก
เด็กของคนนี้เป็นตะโก
เอาปลาของของลอยลงไปเพียบเพียบเลย
กินอยู่ตีฟ้าขอ
เอาเก็บไปลงหมดเก็บใส่กระมัง
รอแล้ว สุดยอดปลาซิวเดี๋ยวละ เดี๋ยวไปกาปลาซิวจะหลอบ
กินจะดีฟ้าครับผม
เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกครับผมเดี๋ยวสิไทยพี่น้องเบิ่งอีกเพราะว่าสิไล่อีกจักรอบรอบสองรอบเด้อครับผม
ก็ปลาซิวอ้าวไข่
ฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ เที่ยวบ้านทุ่ง channel ครับผม เป็นกำลังใจให้แน่เด้อ กดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องปลาซิวแม่ไข่ครับผม อันนี้ รอบเดียวครับผม ไล่รอบเดียวครับเบิ่งพี่น้องมีแต่แม่ไข่ไข่ อ่อนซ่อนว่าพี่น้อง นี่รอบแรกครับผมเดี๋ยวน้าตองสิเอา ไปกลางไว้อีกรอบนึงครับเดี๋ยวสิไทยพี่น้องเบิ่งอีกเด้อ รอเบิ่งอีกครับผม ปลาซิวอ่อนซ่อน นี่แต่แม่ไข่พี่น้อง เดี๋ยวรอรุ่นกันอีกครับรอบสองครับผม
นี่ปลามันจะเอาอย่างนั้น
ฝนก็ตกพี่น้องโอ้ยเอานี่ขัง ขังกันโทรศัพท์ไว้ครับผม แต่ต้องก็สิล่องกลางให้พี่น้องเบิ้งคือเก่าละ หม่องเก่าละครับผม อีกเงี้ยไปหม่องเก่าเลยนะต้อง กลางไปใส่หม่องเก่าติ
เจ็ดไปหมุน
โอ้เจิดทางพี่
เจ็ดเจ็ดยังน้อยนึง สายเขา
เออ ผู้ใดโทรมาเนาะบ้านนี้พี่น้อง
เขาเบิ่งไล่สดเด้อ หรือบ่ได้โทษ
เอาบ่เป็นหยังพี่น้อง ถ่ายต่อ ผู้สาวทางใดน้อยน้อยคิดฮอด โทรมาแล้วพี่น้อง บ่รับดอก เบิ่งหน้าตองกลางต่อครับผม เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผมเทื่อนี้ก็สิกางไว้แล้วก็สิ ไปเศร้า มีแห้งอยู่เถียงแล้วก็สิขึ้นมายามไม่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขออนุญาต ตัดภาพเพียงส่ำนี้ล่ะครับผม เดี๋ยวสิไปถ่ายอยู่เถียงล่ะครับ ตองลมก็แห้งแถปาด อย่าตองตึงแหทิมไว้ครับนี่ เดี๋ยวรอเบิ่งครับ ว่าสิถือป่าบ่ ใส่เอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ฝนตกครับพี่น้อง ลมก็แห้ง ลมแห้งเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อครับผม อันนี้มันอยู่ นอกทงครับอยู่สวน ก็สิเสียงดังจักหน่อยรบกวนพี่น้องครับ ถือว่าน่ะต้อง ใส่ ได้ปลายังก่อ โอ้ได้ไปเขียงตัวหนึ่งพี่น้อง
ฝ่าห่อฝ่าเหลี่ยมอยู่
เอาเอาเอา
ยามมาเป็นหยังมันคดีมันเรียก ถ่ายลงตัวหย่อนไล่
ได้มาแต่เจอ
เอา
คนติดตาม
มันมีเลยล่ะเริ่มสิมีแล้วล่ะ
ก็ยี่สิบคนไร
อีตายไปลงติ๊กต็อกมีคนติดตามหกสิบสี่คนเหมือนเงินวะ
<laughs>
บ่แล้ว
มันอารมณ์อีเดียวเลยลงอ่ะ ยังอยู่คือเก่าอยู่ดิมันอารมณ์ตะฝืนยังอยู่คือเก่าอยู่ อีเดียวดิที่เขาไปติดกับเบี้ยงนั้นเอาไปเฮ็ดลงติ๊กต็อกมันเลย นั่นเลยยอดไลค์หกสิบสี่คน
จะเอ
ตามไลฟ์แล้ว
บ่แน่เด้ เฮ็ดไปโลด
แต่อีตายเฮ็ดกันไอ้มันบ่เป็นเด้
ฝนเศร้าแล้วพี่น้องอันนี้สิไปยาม ด่างปลาซิวเด้อครับบัดนี้ เศร้าแล้วครับ
ผมมาที่รถมันนี่
ไปพี่น้องบัดนี้ไปยาม ด่างปลาซิว รอบสองครับผม เออสิได้บ่คือบ่นะต้อง คือเทคือของแท้อันบ่
หลายๆก็รอบเพราะงั้นอยู่
แมนอยู่ปล่อยไว้โดนเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันครับพี่น้อง
รอบนี้บิ๊กไบบิ๊กไบ
บรรยากาศบ้านสวนเด้อพี่น้องวันทุ่ง
นี่ตอนว่าจะฟังพูดเลยเอาวิ่งหดเป็ดวะ
ฝนเพิ่งหยุดตกครับผม เดี๋ยวเบิ้งเพิ่นสิ กู้ด่างแล้วครับ ไล่รอบสองครับพี่น้องนี่ เอาล่าบาดนี้ กูเลยบาดนี้ รอรุ่นกันครับผม อาสิมานบ่รอบสอง
เว้ยเยี่ยมเลยบัดนี้
นี่ครับผม แต่ต้องว่าหญ้ากากซากว่าสันมา เดี๋ยว รอตองกูครับ ไปเบิ่งกันอยู่เถียงเด้อพี่น้องเด้อ
ก็คนจะถอดทั้งคนว่าเขาไม่ได้ใส่
ครับพี่น้อง กูรอบสองขึ้นมาแล้วพี่น้องเบิ้งเอาเถือพี่น้องเบิ้งนะ ตาน ปาดเต็มเผาอาญะเลยพี่น้อง
โอ้เฮียเฮียเฮีย เบิ่งดูหัวน่ะเอ
เพีย้งไหนพี่น้อง
ย
มีแต่แม่ใครครับผม
ปลาซิวไข่
ไปเบิ้งอยู่เถียงต่อครับ ปาดรอบสอง ยาก็เก่าบ่นี่ ตอง
หยาก็เข้า หยาก็เข้าหน่อยนึง แล้วแรงพอดีละ กินคือเก่าละมากินเลยมกไปตองละกินอยู่
ถอดบ้านกับเทศ
อ่ะโอ้อะไรกินรู้ติ
เอามกไปให้ผู้เฒ่าอยู่
อืมไก่มกขาผู้เฒ่า
ปลา
มกไปให้โควิดอยู่
อืม
โอ้กินเพราะสามคำเนี่ยไข่
เออว่าแต่กินผู้เฒ่ามากินจังสิเด้
ครับผม มักคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อกดกระดิ่งให้เด้อฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับผมเที่ยวบ้านทุ่ง
ฝาก ฝากน้องไว้นะแน่
channel ครับ อันนี้ก็ ลาไปก่อนเนาะนะตองเนาะ
อืมเอา
สวัสดีครับผม
บ๊ายบายทุกคนก่อน
บ๊ายบายใส่กล้องเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาไปกันไปกัน
ทูน
เอาว่าใดแล้วมึงจะ อะไรมาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเร็ว
มันบ่เฮ็ดดอก